สวัสดีครับผมในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาทำการกล่าวหรือว่านำเสนอวิเคราะห์ให้ดูนะครับผมว่าทำไมผมเชื่อว่าเหรียญ Fantom หรือเหรียญ FTM อันนี้นะครับเป็นเหรียญที่หลายๆคนน่าจะมองข้ามไป เพราะว่าจริงๆอ่ะที่ผมไปลอง research มามันมีศักยภาพมากๆเลยนะครับผมในการเติบโต ก็เดี๋ยวคลิปนี้จะมีอะไรไปดูกันดีกว่าครับ คลิปนี้นะครับก็คือผมจะมีการอธิบายว่า Fantom เนี่ยมันคืออะไร แล้วก็จะอธิบายแบบใช้ศัพท์เทคนิคน้อยๆให้เข้าใจง่ายๆนะครับผมแล้วก็จะมีการอธิบายว่าระบบนิเวศโดยรวมของ Fantom เนี่ยด้วยความที่ Fantom มันเป็นตัวบล็อกเชนใช่ไหมมันก็ต้องมีระบบนิเวศ ซึ่งขนาดแล้วก็คุณภาพของระบบนิเวศเนี่ยจริงๆอ่ะเป็นปัจจัยที่สำคัญมากๆนะครับผมในการวัดว่าบล็อกเชนมีคุณภาพดีหรือไม่ดี ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผมว่าของ Fantom ตอนนี้เป็นยังไงแล้ว แล้วก็จะมีการบอกว่า Fantom เนี่ยทำไมมันถึงน่าสนใจแล้วก็น่ากาวมากๆนะครับผมมันมีเหตุผลอยู่ประมาณข้อ 2 ข้อที่ผมคิดว่าสำคัญมากๆแล้วหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้กัน แล้วก็จะมีการพาไปดูทีมงานของ Fantom แล้วก็สุดท้ายจะมีการเปรียบเทียบมูลค่าให้ดูนะครับผมว่าสมมุติถ้าเกิด Fantom มันเติบโตขึ้นไปเนี่ยมันมีโอกาสที่ราคาจะไปได้ไกลขนาดไหนนะครับผมในช่วงท้ายสุด อันดับแรกนะครับผมก็เดี๋ยวจะพามาดูก่อนแล้วกันว่าเจ้า Fantom เนี่ยมันคืออะไรนะครับผมเนี่ยตามคำอธิบายของมันเลยนะ Fantom เนี่ยมันคือเป็นบล็อกเชนนะครับ layer 1แล้วก็เป็นแพลตฟอร์ม Smart Contract นะครับผมที่เน้นประสิทธิภาพในการทำงานนะครับผมก็คือมันถูกออกแบบมาให้ทำการธุรกรรมไวทำธุรกรรมได้เยอะ สเกลง่าย ค่าธรรมเนียมถูก แล้วก็ decentralized นะครับผมต้องบอกว่าไอสิ่งที่พูดไปเมื่อกี้ไอการทำธุรกรรมเร็วค่าธรรมเนียมถูกอะไรเงี้ยมันมีหลายบล็อกเชนที่มันทำอยู่นะครับผมแต่ว่าไอการออกแบบของมันขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่การที่จะมีคนมาใช้งานมันหรือเปล่าเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมซึ่งในตอนนี้ Fantom มีคนใช้งานเยอะมากๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะโชว์ข้อมูลให้ดูนะเดี๋ยวขออธิบายตรงนี้ต่อก่อนเจ้าตัว Fantom เนี่ยมันเกิดมาในปี 2018 นะครับผมแล้วก็เปิด Mainnet หรือว่าเปิดให้ใช้งานแล้วเนี่ยในปี 2019 ก็ประมาณ 2-3 ปีมานี้นะแล้วพอพูดถึง Fantom เนี่ยผมอาจจะอธิบายกลไกหรือตัวระบบของ Fantom นิดนึงนะครับผมว่าทำไมอ่ะมันถึงเร็วกว่าบล็อกเชนอื่นนะเพราะว่าสมมติถ้าเกิดเราลองมาดูเปรียบเทียบกับบล็อกเชน layer 1ตัวอื่นเนี่ยจะเห็นได้เลยนะครับว่า Fantom เนี่ยมีการทำธุรกรรมต่อวินาทีเนี่ยที่เยอะมากนะครับผมถ้าเทียบกับตัวอื่นอย่าง Ethereum เนี่ยอยู่ที่ 15 Fantom เนี่ยอยู่ที่ 80,000 แต่ว่าตรงส่วนนี้ก็อาจจะมีบวกลบนิดหน่อยนะครับผมบางที่ก็บอกว่า 90,000 บางที่ก็ลงมาน้อยกว่านั้นหน่อยแต่ที่อยากให้เห็นตรงนี้นะครับผมก็คือมันใช้เวลาในการทำธุรกรรมเนี่ยรวดเร็วมากๆนะครับผมแล้วก็สามารถทำธุรกรรมหรือรองรับธุรกรรมเนี่ยได้เยอะมากๆนะครับผมหลักหมื่นเลยใกล้แสนเลยนะแล้วสาเหตุที่มันทำธุรกรรมได้มีประสิทธิภาพขนาดนั้นนะครับผมก็คือเจ้า Fantom เนี่ยมันใช้สิ่งที่ชื่อว่า Lachesis นะครับผมเป็นเทคโนโลยีนะครับผมที่สร้างขึ้นมากับ Fantom ถ้าเปรียบเทียบไปเห็นภาพไม่ง่ายนะสมมติบล็อกเชน layer 1ปกติเนี่ยอย่างเช่น Ethereum เนี่ยเขาเปรียบเทียบว่าสมมุติเวลาเราไปรัน DApps หรือว่าสร้างโปรเจกต์บน Ethereum เนี่ยมันเป็นเหมือนการว่าเราเปิดโปรแกรมในคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งซึ่งแน่นอนครับว่าสมมุติคุณมีคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งเนี่ยแล้วเปิดโปรแกรมบนเครื่องนั้นเนี่ยเป็นแบบ10 โปรแกรมร้อยๆโปรแกรมอย่างเงี้ยหนึ่งโปรแกรมก็เทียบได้กับ1 DApp ที่อยู่บนเครือข่ายนั้น เสร็จปุ๊บแล้วแน่นอนครับว่าทรัพยากรเนี่ยมันก็ใช้คอมนะครับมันก็ไม่แปลกที่คอมหรือบล็อกเชนตัวเนี่ยมันจะช้าได้เพราะว่ามันไม่ได้ถูกออกแบบมาให้รองรับได้เยอะขนาดนั้น แต่ว่าของ Fantom เนี่ยเขาบอกว่ามันเหมือนว่ามันจะให้บล็อกเชนขนาดย่อยเนี่ยกับแต่ละโปรเจกต์เลยที่มาสร้างบนตัว Fantom แปลว่ามันจะเป็นเหมือนกับมีคอมพิวเตอร์ 1 เครื่องใช้ 1 โปรแกรม แต่ว่าคอมพิวเตอร์ทุกคอมเนี่ยมันเชื่อมต่อกันเองภายในเครือข่ายของ Fantom อีกรอบหนึ่งครับ เพราะงี้นะครับ Fantom มันเลยสามารถรองรับธุรกรรมได้เยอะ แล้วก็ทำธุรกรรมได้เร็ว เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะมีบล็อกเชนยิบย่อยของตัวเองทำให้แต่ละคนเนี่ยก็คือใช้ของใครของมันไปเลย พอเราเข้าใจแล้วว่าเออ Fantom มันเป็นยังไง มีเทคโนโลยีอะไรอยู่บ้าง ต่อไปเนี่ยผมอยากจะให้เพื่อนๆนะมาลองดูว่า Fantom เนี่ยมีระบบนิเวศ หรือว่ามีตัว Ecosystem เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับผม จะเห็นได้เลยว่า Fantom เนี่ยส่วนใหญ่อะจะเน้นหรือหนักไปทางด้าน DeFi นะ DeFi เนี่ยพวกเนี้ยพวก Swap พวกการทำฟาร์มอะไรเงี้ยจะเห็นได้เลยว่ามันมีเยอะมากๆนะครับผม แล้วก็มันไม่ใช่เหมือนแบบเหรียญหน้าใหม่ที่เพิ่งมีโปรเจกต์มาสร้างไม่กี่โปรเจกต์นะ เพราะว่าถ้าเกิดเราลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเขาเนี่ย จะเห็นได้เลยว่าเขาบอกว่ามี DApps กว่า 80 ตัวนะครับผมที่ตอนเนี้ย deploy หรือว่าทำงานอยู่บน Fantom แล้วนะ แล้วก็สมมุติถ้าเราไปเช็คในเว็บของ DeFi Llama นะครับผม ซึ่งเป็นเว็บรวบรวมข้อมูลของด้าน DeFi นะจะเห็นได้เลยว่า Fantom เนี่ยอยู่อันดับที่ 5 แล้วนะครับผม แล้วก็มีโปรโตคอลเนี่ยอยู่มากถึง 171 เลยนะครับผม ที่น่าสนใจมาก ๆ เลยของ Fantom นะครับผมก็คือในช่วงปีที่แล้วเนี่ย Fantom อ่ะมีการอัดฉีดเงินนะครับผมหรือมีโปรแกรมที่ว่าแจกเงินให้สำหรับนักพัฒนาที่อยากมาสร้างโปรเจกต์เนี่ยบน Fantom นะ ก็คือเขาอัดเงินอยู่ที่ผมจำไม่ผิดอาจจะ 370 ล้าน Fantom นะครับผมเยอะมากๆนะ ซึ่งอันเนี้ยเขาแจกเพื่อที่ว่ากระตุ้นเหมือนแบบให้คนมาสร้างโปรเจกต์บนแพลตฟอร์มของพวกเขานะครับผมทำให้แพลตฟอร์มของ Fantom เนี่ยมันเติบโตอย่างรวดเร็ว ถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตตอนต้นปีเนี่ยกระแสของ Fantom เนี่ยยังแทบไม่มีเลยใช่ไหมครับแต่ว่าช่วงประมาณเริ่มปลายปลายปีอย่างเงี้ยมาจนถึงช่วงต้นปีเนี่ยกระแสและระบบนิเวศของ Fantom เนี่ยเติบโตแบบก้าวกระโดดมากๆนะครับผมก็คือส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากโปรแกรมนี้ที่เขาอัดฉีดเงินเข้ามา เพื่อที่ว่าให้คนเข้ามาสร้างในระบบนิเวศของเขาเยอะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมแน่นอนครับว่าการที่มันแจกเงินเยอะๆอย่างเงี้ยพอมี DeFi ใหม่ๆเจ๋งๆเกิดขึ้นบนแพลตฟอร์มเยอะปุ๊บคนก็มาใช้งานเยอะเหรียญ Fantom ก็ถูกใช้งานเยอะประมาณนี้ ซึ่งอันเนี้ยมันไม่ใช่การแจกแล้วก็ให้โปรเจกต์นั้นไปเสร็จปุ๊บโปรเจกต์พวกนั้นก็เอาเหรียญ Fantom ไปเททิ้งในตลาด หรือว่าไปขายทิ้งในตลาดอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับผมเพราะเหรียญพวกเนี้ยที่แจกให้แต่ละโปรเจกต์ไปนะครับผมมันมีการล็อกไว้ 1 ปีนะเพื่อที่ว่าเป็นการป้องกันการที่โปรเจกต์พวกนั้นได้เงินไป แล้วก็เททิ้ง แล้วก็จะมีการแบ่งงวดแจกด้วยนะครับผมซึ่งงวดที่จะแจกเหรียญให้กับแต่ละโปรเจกต์เนี่ยมันคิดตามปริมาณ TVL นะครับผมหรือว่าเงินที่ล็อกอยู่ใน DeFi หรือว่าแพลตฟอร์มของพวกเขาเนี่ยยิ่งทำผลงานได้ดีหรือว่ามีเงินมีคนใช้งานยอมมาเงินเข้าไปฝากในแพลตฟอร์มใหม่ๆที่มาสร้างผ่านโปรแกรมเนี้ยพวกเขาเนี่ยก็จะได้รางวัลเยอะขึ้นไปอีก แต่ในทางกลับกันสมมุติตอนแรกเปิดมาดีมาก แต่ต่อไปเขาไม่สามารถรักษาผลงานได้ TVL หรือว่าคนที่ฝากไว้ในโปรเจกต์นั้นเนี่ยน้อยลงเรื่อยๆ เขาก็จะลดรางวัลตรงส่วนนี้ลงไปตามนะครับผม เป็นการเหมือนแบบกระตุ้นให้แพลตฟอร์มพวกนี้พัฒนาตัวเองตลอดเวลา ซึ่งดีมากๆนะครับผมสำหรับคนใช้งานอย่างเราเนี่ยแหละ เพราะแต่ละคนแน่นอนว่ามันต้องแข่งกันใช่ไหมเพราะไม่งั้นเงินที่เขาได้ก็จะได้น้อยลง แล้วพอโปรแกรมอันนี้เปิดมาเนี่ยครับ TVL หรือว่าเงินที่ล็อกอยู่ในภายใน Fantom เนี่ยเติบโตขึ้นแบบโคตรๆเลยนะครับผมเนี่ยแล้วเพื่อนๆก็จะสังเกตเลยนะครับผมว่าถ้าเกิดลองไปดูเงินที่มันล็อกภายในของบล็อกเชนของ Fantom เนี่ย เติบโตแบบก้าวกระโดดมากๆนะครับผมพอมีโปรแกรมพวกนี้อัดฉีดเงินเข้ามา คนก็มาสร้างฟาร์มเยอะขึ้นผู้คนก็มาเข้ามาใช้งานฟาร์มเยอะขึ้นนะครับผมเนี่ยกลายเป็นว่าเงินที่ไหลเข้ามาเนี่ยก็คือเติบโตแบบเพียบเลยถึงแม้ช่วงนี้จะร่วงลงมาบ้างก็ตามเพราะแน่นอนครับว่าช่วงนี้ตลาดมันเป็นขาลง และพวกนี้นะครับผมก็คือไม่ใช่ว่าทุกโปรเจกต์จะเข้ามาได้นะเขาก็ต้องมีการผ่านการคัดเลือกนะมีเกณฑ์อะไรของเขาทำให้ผู้คนหรือว่าคนที่ใช้งานของเครือข่าย Fantom เนี่ยมีแต่แพลตฟอร์มดีๆหรือแพลตฟอร์มน้ำดีนะครับผมให้เข้าไปใช้กัน ซึ่งตรงส่วนนี้ผมคิดว่าเป็นอะไรที่ฉลาดมากๆเลยนะครับผมที่มันทำแล้วก็สร้าง ecosystem ของมันขึ้นมาอย่างนี้นะ และตรงส่วนนี้นะครับมาดูข้อมูลตรง DeFi Llama ตรงนี้นิดนึง ผมรู้สึกว่าเป็นอะไรที่แม่งว้าวมาก เพราะว่าถ้าเกิดเราลองดูบล็อกเชน layer หนึ่งปกติเนี่ยอย่าง Ethereum Terra BSC Avalanche Solana อะไรเงี้ยพวกเนี้ยคือเป็นบล็อกเชนใช่ไหมครับที่สร้างขึ้นมาแล้วก็มี DeFi ต่างๆ มาสร้าง on top ของมัน หรือว่าสร้างบนมัน ถ้าเกิดเราลองไปดู ratio ที่มันเทียบตรงเนี้ยระหว่าง Market Cap กับ TVL นะครับผม ถามว่า Market Cap กับ TVL คืออะไรสำหรับคนที่ไม่เข้าใจนะ Market Cap เนี่ยก็คือมูลค่าโดยรวมของเหรียญนะครับผม ส่วน TVL เนี่ยก็คือ total value lock หรือว่าเงินทั้งหมดเนี่ยที่เอาไปฝากไว้ในบล็อกเชนนั้นนะครับผมสำหรับผมนะครับ ratio ตัวเนี้ยผมมองว่าเป็นค่าหนึ่งเลยที่บ่งบอกได้ว่าเหรียญนั้นเนี่ยหรือว่าบล็อกเชนนั้นเนี่ยกำลังมีเหมือน under value หรือว่า over value แล้วนะครับผมหรือว่ามูลค่าแบบต่ำกว่าที่ควรจะเป็น ถ้าเกิดเพื่อนๆลองดูนะตรงนี้ Ethereum นะครับ ratio อยู่ที่ 2.6 2.6 แปลว่าอะไร แปลว่า market cap ของมันเนี่ยเยอะกว่า total value lock เนี่ยถึง 2.6 เท่าเลยนะครับเนี่ยนะครับผมถ้าเกิดเราลองไล่มาดูเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าของ Ethereum ของ Terra ของ BSC ของ Avalanche เนี่ยพวกเนี้ยคือเป็นเหรียญที่มีมูลค่าเยอะทั้งนั้นใช่ไหมถ้าเกิดเราลองไปดูใน Coin Market Cap นะเนี่ยนะครับผมเราจะเห็นได้เลยว่าพวก Ethereum อ่ะ BNB Solana Terra Avalanche พวกเนี้ยเป็นเหรียญ top 10 ทั้งนั้นนะครับผมแต่ว่าสมมุติถ้าเพื่อนๆมาลองดูเหรียญ Fantom นะครับผม Fantom เนี่ยเลื่อนลงมาเลยน่าจะ 30 กว่าๆอ่ะ 33 มาเป็นเหรียญอันดับ 33 แต่ว่ากลายเป็นว่ามีเงินล็อกอยู่ในเนี้ยเยอะโคตรๆนะครับผมมันเลยทำให้ ratio ตรงส่วนเนี้ยกลายเป็นไม่ถึง1นะครับแปลว่าเงินที่ล็อกอยู่ในแพลตฟอร์มของ Fantom เนี่ยมีเยอะกว่า Market Cap ของ Fantom อีกนะครับผม Market Cap ของ Fantom เนี่ยตอนนี้ถ้าเกิดเราลองไปดูอยู่ที่ประมาณ 3,800 ล้าน แต่ว่าเงินที่ล็อกเนี่ยมีมากถึงนะครับผม 7,100 ล้านนะครับผมซึ่งตรงเนี้ยมันมากกว่าเกือบ 2 เท่าเลยนะ คือเยอะมากๆ แต่ถ้าเกิดกลับกันไปลองดูบล็อกเชนอื่นๆเนี่ยจะเห็นได้เลยว่า Ethereum เนี่ย Market Cap มากกว่าเงินที่ล็อกไว้ Terra Market Cap มากกว่าเงินที่ล็อกไว้ BSC Market Cap มากกว่าเงินที่ล็อกไว้ Avalanche ก็เหมือนกัน ตัวส่วนนี้ทำให้เห็นว่าเฮ้ยของ Fantom เนี่ยขนาดมูลค่าเหรียญของมันเนี่ยยังไม่เยอะขนาดนั้นนะครับผม แต่ว่าเงินที่คนยอมเอาเข้ามาเพื่อทำการฟาร์มเอามาทำการใช้งานภายในแพลตฟอร์มมันเนี่ยคือแบบเลยมูลค่าของตัวเหรียญมันเองอะไปเยอะมากๆนะครับผมทำให้เห็นว่าเฮ้ยเหรียญเนี่ยมันอาจจะมีดีซ่อนอยู่หรือเปล่า แต่ว่าคนอาจจะยังมองข้ามกัน TVL ที่มันเยอะนะครับผมมันแปลว่าอะไรนะ TVL เยอะเนี่ยหรือว่าเงินที่ล็อกไว้เยอะเนี่ยมันแปลว่ามีคนใช้งานแพลตฟอร์มมันเยอะใช่ไหมเพราะว่า คนเอาเงินไปฝาก แล้วเวลาคนใช้งานมันเกิดอะไรขึ้น ก็ต้องใช้เหรียญของ Fantom ครับ เพราะว่ายิ่งมีคนใช้งานทำการฟาร์ม กดเคลม กดส่ง กดโอน กดอะไรต่างๆ เนี่ย แน่นอนว่ามันต้องใช้เหรียญ Fantom แล้วพวกเนี้ยยิ่งมี TVL เยอะ ความต้องการเหรียญของ Fantom เนี่ยมันก็จะเยอะขึ้นไปอีก เพราะอีกเหตุผลหนึ่งเนี่ย การฟาร์มแต่ละที่เนี่ยบางทีมันต้องใช้เหรียญ FTM หรือเหรียญ Fantom ในการฟาร์มด้วยแปลว่าคนเนี่ยก็จะต้องการเหรียญ Fantom เยอะขึ้นไปอีกนะ มันก็เป็นตัวหนึ่งที่ส่งผลให้มูลค่าของ Fantom เนี่ยจะก้าวกระโดดขึ้นไปอีกได้นะครับผม โอเค เมื่อกี้เราสูดกาวกันมาเกือบจะเต็มปอดแล้วใช่ไหมครับผม ต่อไปมาดูทีมงานของ Fantom บ้างดีกว่านะครับ ว่าทีมงานของเขาเนี่ยมีความสามารถแล้วก็น่าสนใจขนาดไหนบ้าง เพราะว่าแน่นอนครับทีมงานเนี่ยเป็นเหมือนแบบกระดูกสันหลังหลักของโปรเจกต์เลยว่าโปรเจกต์จะอยู่หรือไปสำคัญมากๆเลยนะครับผมเวลาจะดู คนแรกนะครับผมก็คือคุณไมเคิลคองนะครับ คนเนี้ยเคยทำงานด้านบล็อกเชนมาตั้งแต่ปี 2016 ทำงานด้านบริหารบริษัท และปัจจุบันเนี่ยก็คือเป็น CEO กับตำแหน่ง CIO ของทาง Fantom ก็เรียกได้ว่ามีประสบการณ์ความสามารถผ่านปกติ คนที่2เนี่ยเป็นคนที่น่ากาวนะครับผมก็คือคุณแอนเดรคอนเจนะครับ คนเนี้ยสำหรับคนที่ไม่ทราบเขาเนี่ยคือเรียกได้ว่าเป็นเจ้าพ่อ DeFi ในวงการเลยนะครับผม เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นเจ้าของโปรเจกต์ Yearn Finance หรือว่า YFI นั่นเอง อันนี้ผมเปิดให้ดูแล้วกันว่ามันหน้าตาเป็นไง เจ้าตัว YFI เนี่ยมันเป็นเหมือนกับตัวที่จุดกระแสทำให้ DeFi เนี่ยมันบูมขึ้นมาได้นะครับผมในช่วงปีที่ผ่านมา เรียกได้ว่าเป็นระดับตำนานเลยของวงการ ซึ่งการที่เขาเข้ามาร่วมทีมเนี่ยในฐานะที่เป็น Technical Advisor นะครับผมหรือว่าผู้ให้คำปรึกษาด้านเทคนิคด้านเทคโนโลยีอะไรต่างๆ อย่างเงี้ยคือมันจะทำให้เขาเอาความรู้จากการที่ทำให้ Yearn Finance เนี่ยมันได้รับการ adoption หรือว่ามันได้รับการใช้งานจริงเนี่ยมันเอาเข้ามาใช้กับ Fantom ได้ ซึ่งตรงส่วนเนี้ยเป็นจุดที่น่าสนใจมากๆนะครับผมว่าเขาก็อาจจะเอาความรู้ที่มีเนี่ยทำให้ Fantom เนี่ยกลายเป็นที่นิยมมากขึ้นได้ คือเขามีความรู้ความสามารถในตรงส่วนของการทำตัว Yearn Finance มาก่อนแล้ว ประมาณนี้ แล้วคนอื่นๆเนี่ยผมก็ขอไม่ได้พูดถึงเยอะแล้วกันเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็คือเป็นนักลงทุนแล้วก็เป็นคนที่มีทำงานมีประสบการณ์ทั้งนั้นนะครับผมเรียกได้ว่าทีมงานเนี่ยจริงๆอ่ะคนอื่นๆอ่ะก็ระดับกลางๆค่อนไปทางดีนิดนึง ไม่ได้ถึงกับเก่งโหดมากเลย แต่ว่าคนที่น่าสนใจจริงๆเนี่ยคือคุณแอนเดรคอนเจนะครับผมที่ว่าน่ากาวมากๆ เดี๋ยวมาดูด้านพื้นฐานกันเพิ่มเติมนิดนึงดีกว่านะครับผมว่าตอนนี้ปัจจุบันนะ Fantom เนี่ยมีคนใช้งานเยอะเท่าไหร่อะไรยังไงบ้างนะ นอกจากตัว TVL หรือว่าเงินที่ล็อกอยู่ใน Fantom เนี่ยเรามาดูกันนิดนึงดีกว่าครับว่า address นะครับผมหรือว่ากระเป๋าเนี่ยที่เปิดใช้งานใน Fantom เนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่บ้างเนี่ยถ้าเกิดเราลองย้อนไปดูในช่วงต้นปีเนี่ยจะเห็นได้เลยว่า address เนี่ยมีน้อยมากๆนะครับผมแค่หลักหมื่นเองเนี่ยแต่ว่าพอเขาเริ่มจับทางได้ถูกเนี่ยมีการอัดฉีดเงินมีการทำอะไรเงี้ยจะเห็นได้เลยว่าตัวเลขเนี่ยค่อยๆเพิ่มขึ้นจนปัจจุบันเนี่ย2ล้านแล้วนะครับผมซึ่งก็ถือได้ว่ามีการเติบโตที่เห็นได้ชัดเลยนะครับผม เนี่ยแล้วก็ตรงส่วนการทำธุรกรรมรายวันนะครับผมจะเห็นได้เลยว่ามีการใช้งานธุรกรรมจริง มากสุดเนี่ยวันละ 1.8 ล้านเลยนะครับผมซึ่งถือว่าใช้ได้เลย มีการเติบโตแบบเห็นได้ชัด จากข้อมูลทั้งหมดนี้นะครับผมมันเลยทำให้เห็นว่าเฮ้ย Fantom เนี่ยจริงๆอ่ะเป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้าง under value และหลายๆคนมองข้ามเลยนะครับผมเพราะว่า 1 มีการใช้งานจริง ทีมงานโอเค มีคุณอันเดด้วย มีการอัดฉีดเงินแพลตฟอร์มเติบโตจริง แล้วถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยนะครับผมถ้ากระแส DeFi กลับมาอีกรอบอะไรเงี้ย Fantom เนี่ยเป็นอีกตัวที่น่าจับตามองแล้วก็น่าเก็บไว้มากๆเลยนะครับผม แล้วต้องบอกเลยว่าลูกเล่นภายใน DeFi หรือว่าภายในแพลตฟอร์มของ Fantom เนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะ ขนาดผมเนี่ยไม่ได้เหมือนมาสาย DeFi หลักๆ อะไรขนาดนั้นนะครับผม ผมลองเข้าไปดูเนี่ยยังคิดเลยว่าเฮ้ยแม่งน่าว้าวเหมือนกัน แล้วก็ตอนเนี้ยของ FTM เนี่ยเหมือนจะโฟกัสนะครับหนักๆเลยไปด้าน DeFi ซึ่งมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะ การที่มันโฟกัสหนักๆไปทางด้าน DeFi หรือว่าเอาดีด้านใดด้านหนึ่งเลยเนี่ยคล้ายๆของ Luna เนี่ยที่ว่าเขาต้องการเน้น stable coin ฝาก stable coin เป็นหลักใช่ไหมคือก็คือโฟกัสไปเลยด้านใดด้านหนึ่ง แต่ข้อเสียเนี่ยก็อาจจะเหมือนพลาดเทรนด์ต่างๆ ไปอย่างเช่นเทรนด์ GameFi เทรนด์ NFT เทรนด์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยังไม่รวมว่าจะมีในอนาคตเนี่ยมีเทรนด์อะไรเกิดขึ้นอีกในตลาด ซึ่งตรงส่วนเนี้ยการที่เขาโฟกัสด้านใดด้านหนึ่งหนักไปเลยอ่ะก็อาจจะทำให้ตกรถตรงส่วนนั้นได้เหมือนกัน แล้วก็อาจจะไม่มีการเติบโต เวลาเทรนด์นั้นเกิดขึ้นก็เป็นไปได้ แต่โดยรวมเนี่ยผมคิดว่า FTM เนี่ยเป็นเหรียญที่ค่อนข้าง under value แล้วก็น่าสนใจน่ากาวมากๆเลยครับตอนนี้ เดี๋ยวต่อไปลองไปดูกันดีกว่าครับว่า ถ้าเกิดมันเติบโตขึ้นไปเนี่ยมูลค่าของมันเนี่ยจะเป็นประมาณไหน ถ้าแบบกาวจัดๆเลยนะ คือ FTM เนี่ยถ้ามันโตเท่า Ethereum นะครับมีมูลค่าเท่า Ethereum นะมูลค่าที่นี้หมายถึงเป็น Market Cap นะครับผมมูลค่าโดยรวมไม่ใช่มูลค่าแบบเหรียญเดียวๆนะคือมูลค่าของมันเนี่ยจะเพิ่มขึ้นประมาณ 70 เท่านะครับผมคือราคากลายเป็น100กว่าดอลลาร์เลย ซึ่งอันเนี้ยผมบอกตรงว่ามันค่อนข้างกาวไปหน่อยเพราะว่า Ethereum เนี่ยมันเกิดมานานแล้วแล้วมันก็จะมี Ecosystem อะไรหลายอย่างเนี่ยที่มันมีแต่ว่า FTM ยังไม่มีนะครับผมถึงแม้ว่าในแง่การทำธุรกรรม FTM ตอนนี้อาจจะมีประสิทธิภาพมากกว่าก็ตามเดี๋ยวลองไปเทียบตัวอื่นบ้างดีกว่าถ้าเราลองเทียบ Solana ดู ตัวนี้ยังพอเป็นไปได้เติบโตจากปัจจุบันเนี่ยไปประมาณ 7x ก็ยังถือว่าเป็นไปได้นะครับผมตรงส่วนนี้เติบโตจากปัจจุบันไป 7x ราคาก็จะประมาณ 10 ดอลหรือว่าถ้าเกิดเติบโตเท่ากับ Luna แล้วเป็นไง เท่ากับ Luna ก็น่าจะประมาณ 5x แต่ที่ในปกคลิปเนี่ยผมเขียนไว้ว่าเฮ้ยไอ FTM เนี่ยมันมีโอกาสเติบโตได้ 1000%นะเพราะผมเชื่อว่ากระแส DeFi เนี่ยหรือว่าเทรนด์ของ DeFi เนี่ยยังไงช่วงนี้อาจจะเป็นแค่ขาลง ในอนาคตเนี่ย DeFi Decentralized Finance เนี่ยยังไงมันก็ต้องมาถึง แล้วพอเทรนด์นั้นมาถึงเนี่ย FTM หรือว่าทั้งตลาดที่เป็นเกี่ยวกับ DeFi เนี่ยอาจจะเติบโตก้าวกระโดดไปมากกว่านี้อีกไกลมากก็ได้นะครับผม แต่แน่นอนครับว่าเนี่ยเป็นเพียงแค่การที่ผมกาวขึ้นมาเฉยๆว่าราคามันจะเป็นอะไรยังไงนะ ซึ่งตรงส่วนเนี้ยต้องยอมรับว่า FTM เนี่ยอาจจะเพิ่งเริ่มต้นได้มาเพียงไม่กี่ปี ไม่แน่อาจจะต้องผ่านตลาดหมีอยู่รอดตลาดหมีให้ได้สักรอบหนึ่งแล้วก็ในการขาขึ้นรอบหน้ามันก็อาจจะขึ้นมา 10x 20x อย่างเงี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกันครับผม อย่างที่หลายๆเหรียญเคยทำเหมือนกัน โอเค คลิปนี้ก็น่าจะมีการวิเคราะห์แล้วก็กาวทิ้งไว้ประมาณนี้นะครับผม ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบให้ช่อง EZ Crypto เนี่ยมาวิเคราะห์โปรเจกต์มาทำคอนเทนต์อะไรเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์กันได้ที่ด้านล่างเลยนะครับผมว่าอยากจะให้เราไปดูโปรเจกต์อันไหนยังไงอีกเผื่อจะได้ทำคลิปมาให้เพื่อนๆได้ดู แล้วก็ถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้นะครับผมจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้เวลาเราลงคลิปไป แล้วก็การกดไลค์กด sub กดกระดิ่งกดคอมเมนต์อะไรอย่างนี้นะครับผมจะช่วยทำให้คนเนี่ยเห็นคลิปเราเพิ่มขึ้นมากๆเลยก็คือจะช่วยเราได้มากๆเลยนะโอเคคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วก็ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับแล้วเจอกันครับ